วันนี้ขออนุญาตแซบนะทุกคนนะวันนี้
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ยแค่คนก็แซบอยู่แล้วเธอไม่ต้องพูดอะไรมากมายปะ วันนี้เราจะมาตำตีนไก่ตีนไก่ของเราต้มไว้1 ล้านชั่วโมง
ต้มมะขามนี้
อ๋อ ใช้เวลาต้มประมาณ2 ชั่วโมง มาได้จะมาเริ่มตำกันเลยค่ะวันนี้ขอแซ่บๆเลยนะวันเนี้ยเป็นเปรี้ยวปากเป็นอยากกินแบบ อย่างที่มันแซ่บๆเลยสินะ ว้าวเยอะจังไม่เป็นไร
เอาแบบ
ได้อยู่
เผ็ดแสบดากเลย
เผ็ดแสบดากเลยจ้า ระวังเตะมานะเธอ ลูกเรา ลูกก็อ้วนอัวคักโอ้ยเนาะ ถ้าเกิดมาใส่พริกแห้งเด้อมันนี่พริกแห้งมันถึงจะเผ็ดแบบว่าเผ็ดสะใจเผ็ด ถึงใจเลยอะถึงซวงเลยทุกคน ถึงล่ำใส่ใหญ่เลย <laughs> เผ็ดมากเผ็ดเกิน
เผ็ดแสบดากเลยอะ
เผ็ดแสบดากจริง เดี๋ยวแกะกระเทียมก่อน ปอกกระเทียมก่อนโอ้ยเนาะ บ่มีความเตรียมพร้อมบ่มีความอย่างใดๆเลยนะจ๊ะช่องนี้ ก็คือว่ายังไงก็คืออย่างนั้น กันว่ากระทะกับกระทะใหม่ <laughs> กันว่าเครื่องปรุงก็บ่เคยครบ ต้องเป็นช่องอย่างนี้ช่องอ้นอัวบ่หรือจังได มาสองจีบสองจีบแล้วก็ใส่ผงนัวไปก่อน ใส่ลงไปเยอะๆโลด พอแล้วก็ใส่น้ำตาลถ้าสิบ่ให้มันกระเด็นเด้อ ใส่น้ำตาลลงไปนี่ ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่น้ำกระเทียมดองด้วยโอเค ตามเลยค่ะ วันนี้แซ่บแน่นอนเลย ปื๊ดคือสิเผ็ดแท้ เขาต้องบ่กินหลายแล้วมื้อนี้ เนาะ
อืม
<laughs> มาใส่ลงไปเลยเอา เห็นบ่มีดก็ยังบ่คมเนาะโอ้ยงึดหลายวะ มีมีดดวงนี่ล่ะใครแน่กว่าหมู่ ประมาณเท่านี้ก็ได้มาอ่ะ ใส่ลงไปประมาณ3 หน่วยใส่ลงไปซื่อๆดอกเพราะเป็นพิธีเพราะประดับสีสันซื่อๆเพราะว่าจริงๆเราก็บ่กินดอก ใส่มะนาวโอ้ยเดี๋ยวใส่มะขามเปียกก่อนเพราะว่าวันนี้เราอยากกินแบบ น้ำตัวๆน้ำแบบนัวๆแบบจังไดล่ะ นี่ใส่ลงไปประมาณ แล้วก็ข้าวใส่บักนาวน้ำ เฮ้ย อร่อยแน่
ที่กินมะขามกับส้มแขวละ
จริง ตั้งแต่ถือกินอยู่ <laughs> แล้ววันนี้เรามี
ควัน
ควัน <laughs> ไม่ใช่ ปูดองข้าวใส่หมดเลยโอ้ยลูกโอ้ยลูกกับอ้วนอัวเด้อพี่น้อง อุ้ยดูสิเธอ โอ้ my god อย่าลูก ลูกกับอ้วนอัวอยู่ข้างล่างพี่โอ้มันหิวเนาะมันก็หูจะหิวเป็นนี่ ใส่ลงไปหมดเลยนะ เดี๋ยวขอ เวลาแกะสัก3 ชั่วโมง ดูสิไม่แต่ตัวมันๆเลยเดเบิง เห็นไป <laughs> เห็นไปบางหัน
คนอยู่หน้าเขาเอง
แมน
ดองเอง
ว้ายกวนอยู่ไหนาเฮาเอง
เดี๋ยวมื้อหลังสิมาดองให้เบิ่งเนาะ
แมนสิมาดองให้เบิ่ง ตัวกำลังแบบพอดีเลยทุกคนบ่ได้ตัวแบบ ไม่ได้ตัวใหญ่นะ บางคนก็สิแบบเอ้ยมักตัวใหญ่ๆสิแต่ว่าตัวน้อยๆเนี่ยมันมันดีเด้ เนี่ยเห็นไหม หมดเลย6ตัว แล้วเราก็จะมาใส่น้ำกระเทียมดองก่อนน้ำลาย น้ำกระเทียมดองของเรา
น้ำลายไหลเลยว่ะ
น้ำลายไหล พอก่อน เดี๋ยวเราค่อยเติมเนาะ แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ ตื้อดึนน้ำปลานี่ของแท้แน่นอน แล้วก็สิมาใส่น้ำปลาแดก2สูตรคือเก่า ขวดม่วงกับขวดฝาม่วงเอ้ยฝาม่วงกับฝาแดงเหมือนเดิม ถ้าได้แกะอยู่เห็นบ่ มันมีอย่างเตรียมความพร้อมได้บ่เอาถามได้เถอะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เอาแกะบ่ได้ โอ้ยเนาะ มันไม่มีอะไรพร้อมเลยจริงๆนะเอาจริงๆเอาจริงๆเอาจริงๆแหละ แต่ไม่เป็นไรเพื่อแบบเราก็ทำไปเรื่อยๆเนาะตามสไตล์ พอก่อนเขาจะมาซีเมืองกรเด้บาทเนี่ย อันนี้ด้วย ใส่ลงไปขาดอีหยังบ่เธอ ถามถึงคนแล้ว <laughs>
ไม่รู้เลย
ยั่วค่ะ
เฮ้ยเราลืมใส่ตีนไก่นี่
ยังยั่วก่อนสิเธอ เดี๋ยวเน็กบักขามให้มันอันนี้ก่อนเด้อ เน็กมะขามก่อน ใส่เรื่องบักนาวใส่เรื่องบักขามปื๊ด บักขามมันบ่ค่อยเปรี้ยวดอกเพราะว่าชิมเบิ่งแล้ว ขออนุญาตชิมน้ำก่อนนิดนึง นิดอีหลีนิดจนว่าบ่ถือซ้อน เดี๋ยวขอใส่เปรี้ยวอีกนิดนึง มันจะเป็นเปรี้ยวหวานเลย นี่ เน็กลงไป ต้องอีกสักรอบนึงเด้ต้องชิมอีกสักรอบนึงเด้ ปูดองลืมบอกว่าปูดองนี่ดองแบบ ดองพอดีบ่ได้ดองเค็ม อะไรมันจะอร่อยขนาดนี้ มา เดี๋ยวเราจะมาตัก มันอยู่ในหม้อทุกคน <laughs> มันอยู่ในหม้อ เราก็จะตักในหม้อมาเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูตีนไก่ของเรา เฮีย ทุกคนดูอ้อยอย่าเหี่ยนะลูก มา หยับเข้ามาลูก นี่ ใส่ลงไปค่ะ ยังไม่หมด ยังมีอีกค่ะ ใส่อีกรอบนึงอยู่ นี่นะคะโอ้ย เป็นตาแสบแล้วอ่ะ
เป็นไร
<laughs> ทำไมเป็นตาแสบอ่ะ แม่ อะไรลูก อุ๊ย ลูกข่อยจะเป็นมากัดกันดีแท้ มาทีนี้เฮาสิบอตำเฮาสิเอาครกโอ๊ะเอาสากออก เฮาจะมาโคเล่โคเล่เอามันจะค่อยสิแสบสะใจ นี่ โคเล่อย่างนี้เลย โคนมันจะแบบว่า it's amazing มากเลยนะเนี่ยดูสิ นี่ไง ความแบบ ใดๆ ความแบบตีนไก่ย่างเปื่อยเลยดินี่ มา เดี๋ยวเขาขอเทก่อนเดี๋ยวเขาจะมาซิมตีนไก่ เพราะว่าอะไร มันเปรี้ยวปาก ออกไป อึ๊บ นี่ใส่เลยค่ะ ว้าว เสร็จ เดี๋ยว ขออนุญาตซิมก่อน ซิมตรีนนะคะ ซิมตรีนนะคะ เอาตอนไหนวะ เอาตอนนี้แหละไกลๆอะ ปืดเบิงอ้วนๆเลย หอนปะ ควรห่วยๆหอน
อืม
อ่ะ
<laughs> ร้อน
โอ้ยทุกคน ขอโทษขออภัยนะ คือมันหอนอีหลีทุกคนหนูเพิ่งเอาออกจากอันนี้ หอนเบิง
ลวกลิ้นเลย
มันไกลใหญ่เลย ร้อนอ่ะ ไก่แบบ สุดจะเปื่อย <coughs> อร่อยครับ ร้อนเลย
ต้องไปกินข้าวแล้วแหละ
ไปค่ะ
ไป